สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดูกันค่ะว่าในแต่ละวันเนี่ยปอยใช้ iPad ทำอะไรบ้าง เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อ iPad นะคะ จะได้พอรู้เป็นแนวทางว่า iPad เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะปอยจะใช้ iPad ในการจด To Do List ค่ะ แอปที่ปอยชอบใช้จดจะเป็นแอป Memong นะคะ ที่ปอยชอบใช้แอปนี้ก็เพราะว่าตัวแอปสามารถทำเป็น widget ที่หน้าจอ iPad แบบนี้ได้ค่ะ เราจะได้มองเห็นสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละวันได้ง่าย ๆนะคะ โดยที่ไม่ต้องกดเข้าไปดูในแอปเลยค่ะ พอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราค่อยกดเข้ามานะคะ แล้วก็ติ๊กถูกสิ่งที่เราทำไปแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวปอยจะทดลองใช้งานแอปนี้ให้ดูค่ะ เปิดแอปเข้ามานะคะ แล้วก็กดที่เครื่องหมายบวกค่ะ เลือกที่ To Do List นะคะ จากนั้นก็จดรายการสิ่งที่เราต้องทำค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็สามารถใช้สติกเกอร์ตกแต่ง ให้น่ารักขึ้นได้ค่ะ นี่ค่ะ ตกแต่งด้วยสติกเกอร์ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ ทีนี้เราจะเอาไปใส่ที่ widget ที่หน้าจอของเรานะคะ ก็ให้กดที่ widget ค้างเอาไว้ค่ะ กด edit widget นะคะ จากนั้นเลือก to do list ที่เราทำไว้เมื่อกี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นอันนี้นะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ widget ที่เราทำไว้เมื่อกี้ก็ขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอแล้วนะคะ แอปนี้ก็ใช้งานง่ายประมาณนี้ค่ะ น่ารักแถมมีประโยชน์ด้วยนะคะ อย่างต่อมาที่ปอยใช้ก็จะเป็นการจดโน้ตค่ะ อันนี้จะเป็นปากกา stylus goojodoq สิบเอ็ด plus นะคะ ส่วนแอปที่ปอยใช้จะเป็นแอป Good Note ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยปอยก็จะใช้วางแผนงานนะคะ ว่าวันไหนจะลงคลิปอะไรบ้าง แล้วก็ plan ว่าจะถ่ายคลิปอะไรบ้างนะคะ นอกจากวางแผนงานแล้วก็ยังใช้จด planner ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะสำหรับ layout ของ planner อันนี้ทางแอป Good Note มีมาให้เลยนะคะ เราก็แค่เพิ่มตัวอักษรแล้วก็สติกเกอร์ตกแต่งค่ะสำหรับสติกเกอร์แบบนี้ ในแอปก็มีให้นะคะ เป็นสติกเกอร์น่ารักน่ารักเลยค่ะ หรือว่าเราจะเพิ่มสติกเกอร์ที่เราวาดเองก็ทำได้นะคะ นี่ค่ะ อย่างพวกนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ปอยวาดเองนะคะ วิธีก็คือแตะไปที่รูปภาพนะคะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราวาดค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ที่ปอยวาดไว้นะคะ อันนี้ปอยวาดแบบเป็นแผ่นค่ะ ก็ต้อง crop ออกมานะคะ แตะที่แผ่นสติกเกอร์ค้างไว้ค่ะ แล้วก็เลือก crop นะคะ จากนั้นเลือกที่ freehand ค่ะ แล้วก็วงล้อมรอบสติกเกอร์ที่เราต้องการนะคะ จากนั้นก็กด done ค่ะ ถ้าเราต้องการจะเซฟสติกเกอร์อันนี้ไว้ในอัลบั้มใน GoodNotes เราก็แตะที่สติกเกอร์นะคะ แล้วก็เลือก Add Element ค่ะ จากนั้นก็เลือกใส่เข้าไปในอัลบั้มที่เราต้องการนะคะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราจะใช้สติกเกอร์อีกครั้งเราก็แค่แตะไปที่อัลบั้มสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เลือกอัลบั้มที่เราทำไว้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่เราวาดเองขึ้นมานะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ สำหรับสติกเกอร์ที่ปอยวาดอันนี้เดี๋ยวปอยจะใส่เอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ สามารถโหลดไปใช้กันได้ค่ะ อย่างต่อมาที่ปอยใช้ก็คือใช้ในการพิมพ์งานค่ะ อันนี้จะเป็น Magic Keyboard ของ goojodoq นะคะ ส่วนแอปที่ปอยใช้ในการพิมพ์งานจะเป็นแอป Pages ค่ะ เป็นแอปฟรีของทาง Apple เลยนะคะ เป็นแอปที่ใช้ได้ดีค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้ปอยกำลังเริ่มทดลองเขียนบทความค่ะ อย่างถัดมาปอยจะใช้ iPad ในการวาดรูปนะคะ มีทั้งวาดขาย เอ็น เอฟ ที แล้วก็วาดเล่นๆ ทำ wallpaper ทำสติกเกอร์อะไรพวกนี้ค่ะ แอปที่ปอยใช้วาดจะเป็นแอป Procreate นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่คิดว่าหลายๆคนน่าจะใช้เหมือนๆกันก็คือใช้ดูหนังดูซีรีส์ค่ะ ตอนนี้ปอยชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ เรื่อง Our Beloved Summer ค่ะ เนื้อเรื่องสนุกแล้วก็ภาพสวยนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูปอยแนะนำเรื่องนี้เลยค่ะ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการใช้งาน iPad ของปอย ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ